แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องในอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่เสียตังค์ได้นะครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับขอบคุณครับ ฮะ นี่พวกเรา ชนะโดยไม่ต้องต่อสู้เลยงั้นเหรอ ที่ปลายแม่น้ำนี่อุดมสมบูรณ์มีแหล่งอาหารเยอะแยะพวกมันคงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องกลับมาเจอกับเมกาลาเนียละแต่ก็ต้องขอบคุณพวกมันด้วยละนะที่ทำให้เราได้คลองใหม่มาด้วยเนี่ย นี่เจ้าวางแผนจะใช้คลองนั่นด้วยวิธีนี้อยู่แล้วงั้นเหรอ ก็ไม่ทั้งหมดหรอกครับก็แค่ขุดเผื่อเอาไว้นะครับแต่ว่าอยู่ดีๆก็คิดได้ว่าดูสิเอามาใช้แบบนี้ก็ได้ด้วยแฮะ พวกเราต้องเสียทหารอย่างน้อย5นายทุกครั้งที่เข้าสนามรบเอ๊ะไม่นะ สามีของท่านได้เสียชีวิตอย่างมีเกียรติเพื่อปกป้องประเทศและประชาชนของเรากองทหารม้าและอาณาจักรมาเจนตาโนจะระลึกถึงความกล้าหาญของท่านเซอร์ดูแลนโด <laughs> โถ่เอ้ย ไม่มีเวลามานั่งเสียใจแล้วรีบไปฝึกกันต่อ ความกล้าหาญ เกียรติยศพวกเราต้องเตรียมคำพูดพวกนั้นทุกครั้งที่มีคนเสียชีวิตไร้สาระชิบหายลึกๆแล้วพวกเราก็รู้ดีว่ามีแต่ความตายเท่านั้นแหละที่เหลือทิ้งไว้ไม่ใช่เกียรติยศบ้าบอนั่นเหลือไว้แค่วันคืนที่เลวร้ายราวกับตกนรกให้กับคนที่อยู่ข้างหลังเย้เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยโอ๊กอย่าลืมชวนพวกเราไปงานแต่งนะเว้ยโอ้แน่นอนครับท่าน เย้เย้ คุณชายจะบอกว่าโดมิโนสัตว์ประหลาดนี่จะไม่มีวันจบงั้นเหรอครับ ต้องจบสิแต่ก่อนจะถึงวันนั้นน่ะเราคงต้องรับมืออีกเป็นโหลเลยอะถ้าเกิดต้องเตรียมแผนการที่ใหญ่ขึ้นทุกครั้งอาณาจักรเราก็ต้องเสียเงินอีกเยอะเลยนะสิครับโอ้ดูฮาเวียของเราสิโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยไหนลองทายสิว่าพี่ชายคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่แน่นอนครับแผนการนั่นน่ะจะต้องใช้แรงงานให้น้อยที่สุดใช่ไหมล่ะครับใช่แล้วและแผนล่ะผมคิดว่าคุณชายคงมีแผนไว้แล้วสินะครับกองทหารม้าขาวจะช่วยแผนการของเจ้าด้วยเอ๊ะไม่กลับไปเมืองหลวงแล้วเหรอครับข้าจะส่งจดหมายไปขออนุญาตจากฟาบาทเองวันนี้ข้าได้เห็นชัยชนะที่แท้จริงแล้วว่ามันเป็นยังไงแล้วได้เห็นว่าข้ามันเป็นหัวหน้าที่ไม่ได้เรื่อง ได้โปรดอนุญาตให้ผมอยู่เรียนรู้จากความสามารถอันชาญฉลาดของท่านด้วยเถอะครับ อันที่จริงฉันก็คิดจะอ้อนวอนให้พวกนายอยู่ต่ออยู่แล้วล่ะนะเพราะแผนการนี่น่ะ ถ้าไม่มีพวกนายช่วยแล้วก็คงเป็นไปไม่ได้แน่ท่านบารอนครับ จำได้ไหมครับว่าเรื่องที่ผมอยากจะสร้างทางน้ำจากทะเลสาบคาปัวแต่ตอนนั้นท่านปฏิเสธอ่ะอ๋อจำได้สิก็ที่ทะเลสาบคาปัวมันมีสัตว์ประหลาดในตำนานคิงสโตมาหลับไหลอยู่ใต้ทะเลสาบนั่นน่ะสิแต่พอตอนนั้นลูกบอกว่าการทำทางน้ำนั่นจะไม่ไปรบกวนแล้วทำให้มันตื่นพ่อเลยช่วยผลักดันให้สร้างได้ใช่ครับและตอนนี้เราจะปลุกมันขึ้นมาอะเดะขอคัดค้านแม่ไม่เห็นด้วยผมเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยครับนี่ฮาเวียนายเป็นอัศวินคุ้มกันนะนายต้องคัดค้านด้วยสิขออภัยด้วยนะครับท่านบารอน ถึงยังไงเราก็ไม่มีทางชนะอยู่ดีโอ้โหนายดูฉลาดขึ้นนะเนี่ยเอาละผลโหวตประชาธิปไตยให้เริ่มก่อสร้างได้เอ๊ะประชาธิปไตยอะไรใครบอกเดี๋ยวสิร้อย นี่คุณคิดจะปลุกคิงโซมาขึ้นมาเพื่อควบคุมมันงั้นเหรอครับเหรอฉันเนี่ยนะ ไม่ใช่นักเวทสักหน่อยจะไปทำอย่างนั้นได้ไงล่ะ ฉันลองหาข้อมูลของมันจากตำนาน เรื่องเล่าทุกอย่างที่พูดถึงมัน หรือแม้แต่นิสัยของมัน มีเอกสารชิ้นหนึ่งพูดถึงมันว่าเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่เท่าภูเขา แต่น่าแปลกนะ ที่ไม่มีตรงไหนพูดถึงการทำร้ายมนุษย์ที่สำคัญอีกอย่าง มันสร้างเขื่อนกั้นทะเลสาบ ถ้ารังมันเสียหาย มันจะออกมาคำรามก่อนที่จะซ่อมรังของมัน นั่นแหละที่เราจะทำคือทำลายส่วนหนึ่งของทะเลสาบ ทั้งกลางวันกลางคืนเราจะพังต่อไปทุกครั้งที่มันซ่อมไงล่ะ <laughs> ด้วยไอ้นี่แหละจะทำให้สัตว์ประหลาดที่ข้ามเทือกเขาตะวันออกมาต้องกลัวจนหัวหด ขอเรียกว่าปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน นี่เขาหมายความว่าจะปลุกสัตว์ประหลาดขึ้นมาทั้งที่มันนอนของมันอยู่ดีๆเนี่ยนะ โคตรเลวเลยนี่หว่า แล้วถ้าบันทึกนั่นผิด แล้วเกิดมันโจมตีเราขึ้นมาล่ะครับ เฮ้อ พูดอะไรของนาย นายเป็นอัศวินไม่ใช่ไง ก็จัดการมันสิ แล้วนายก็ต้องไปคำรามทั้งกลางวันกลางคืนแทนมันไงล่ะ ว้า และนี่ก็คือปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านไงล่ะ นี่เขา เห็นเราเป็นหมางั้นเหรอ <sighs> skill รังวัด โหมดจำลอง เอาละมาดูกันว่าตรงไหนบ้างที่จะปลุกคิงสโตมาขึ้นมาแล้วไม่ทำให้น้ำท่วมบ้าง ชึบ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  อาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อยครับ แต่ว่าเขาเป็นคนเดียวที่มองเห็นนะครับ ไม่สิ อาจจะเสียสติหน่อยๆด้วย อย่าสนใจเลยนะครับ อ๋อ นี่สินะถึงจะบ้า แต่ว่าเป็นผลมาจากสติปัญญาอันล้ำเลิศนั่น น่าทึ่งจริงๆเฮ้ย พวกมนุษย์มากันอีกแล้ว ครั้งที่แล้วข้าปล่อยไป แต่ถ้าคราวนี้มากวนอีกแล้วก็ พวกมันได้ตายแน่ สัตว์ประหลาดในตำนาน King Stoma